วิธีใช้ที่ลับมีดพกพา ใช้ดีอะไรแบบนี้ มีดคมได้ไม่ต้องใช้หินลับมีด มีดคมโดยไม่เปลืองแรง มีดคมโดยใช้เวลาแค่ 5 วิ มีดคมได้ทุกที่ เพราะเป็นที่ลับมีดพกพาขนาดเล็ก ดูนะครับก่อนลับมีด หั่นเนื้อหมูเข้ายากหน่อยนะครับ เป็นธรรมดาของมีดที่ใช้ไปแล้วความคมมันจะลดลง วันนี้ผมมีของดีมาแนะนำเพื่อนๆครับ นี่ไงที่ลับมีดพกพา ใช้งานง่ายไม่เปลืองแรง วิธีใช้นำที่ลับมีดมาลับตั้งแต่โคนถึงปลายมีด 5-10 ครั้ง เพียง 5 วินาทีเท่านั้น มีดของท่านก็จะคมแล้วโดยไม่ต้องใช้คมไม่ใช้หินลับมีดเลย ใช้งานง่ายมากไม่เปลืองแรง ไม่ต้องใช้หินลับมีดแบบเก่าๆนะครับ เพราะว่าแบบนั้นเราเสี่ยงต่อการโดนมีดบาดนะครับ เราต้องมาจัดองศาในการลับมีดอีกต่างหาก มาเอียงมาอะไรอันนี้ไม่ต้องนะครับ กดลงไปตรงๆ มีที่กันมีดบาดด้วยนะ มันเป็นที่จับในการลับมีด มันก็เลยปลอดภัยในการใช้งานนะครับ วันนี้ก็จะมาสับหมูทำลาบหมูนะครับ ไปดูกันเร็วๆเลยแล้วกันครับ สับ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 โจะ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 เสร็จเรียบร้อยได้กินลาบอร่อยๆแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมพี่หนอมพุฒิพงศ์ครับ